สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกุหลาบมาแนะนำค่ะ นี่ค่ะ เป็นกุหลาบที่มีกลีบหลายชั้นมากเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ70เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ นี่ค่ะ จับมาทาบกันลงนะคะ อย่างนี้แล้วก็พับครึ่งที่กึ่งกลางค่ะ วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับมาค่ะ เส้นที่1เป็นฐาน หลังจากนั้นก็จับเส้นที่2มานะคะ คล้อง1ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจับเส้นที่3มาค่ะ เอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นที่4ค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่3มานะคะไอ้เส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นที่4นะคะ ให้กว้างๆกางออก รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะใส่เหรียญค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนพับมาเลยค่ะ2เส้นคู่เลยนะคะ นี่ค่ะ จากทางขวานะคะ2เส้นคู่ขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ จากข้างล่าง2เส้นคู่ข้างล่างพับขึ้นด้านบน เส้นสุดท้ายนะคะ2เส้นคู่สุดท้ายสอดผ่านเข้าไปในเส้นที่1ก่อนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆดึงออกไปนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ กดลงไปให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วพลิกกลับด้านค่ะ ค่ะ เส้นจากด้านบนนะคะ เราสอดเข้ามานะคะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นจากทางขวานะคะ เราสอดไปทางซ้ายค่ะ นี่ค่ะ เส้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ เส้นจากทางซ้ายนะคะ สอดผ่านมานะคะทางขวาค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดให้แน่นๆแล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ แม่เหมียวเริ่มเส้นที่ชี้ขึ้นด้านบนนะคะ มันมี2เส้นคู่นะคะ เอาเส้นด้านบนสุดค่ะ เราจับเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นม้วนเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานของเราค่ะ นี่ค่ะ เส้นที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ มันจะพลิกนิดนึงนะ มันจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ งั้นเอาใหม่นะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนค่ะ จับมานะคะทางขวา หลังจากนั้นนำปลายริบบิ้นวนกลับขึ้นไปค่ะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้จับปลายริบบิ้นสอดเข้าไปนะคะ ที่เส้นของฐานค่ะเนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกทางซ้ายเราดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะเราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเส้นนี้เราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ จับเส้นริบบิ้นให้ชี้มาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้จับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ จับเส้นริบบิ้นสอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ ที่เส้นนะคะของฐานที่เราทำนะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้ายเราดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ เส้นนี้จับเส้นริบบิ้นให้ชี้มาทางขวา วนกลับขึ้นไปด้านบน สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้ายเราดึงออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ นี่ค่ะ เส้นที่เราทำนะ จับไปทางขวา จับปลายริบบิ้นนะคะ วนขึ้นไปด้านบน สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นที่1นะคะ เอาเส้นที่2พาดทับเส้นที่1ไปค่ะ ต่อมาเส้นที่3พาดทับเส้นที่2ค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นที่4พาดทับเส้นที่3ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ นี่ค่ะ เราจะเอามือข้างนะคะ ข้างขวามือนะคะ ม้วนเส้นริบบิ้นรวบลงมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วหมุนรอบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มือข้างซ้ายนิ้วโป้งข้างซ้ายกดไปที่นะคะ ฐานไว้นะคะ ตรงกลาง แล้วทางขวาก็หมุนให้รอบเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมา เส้นที่อยู่ด้านบนสุดคือเส้นนี้นะคะ เอา3เส้นนี้หลบไป นี่ค่ะ ด้านบนสุดนะคะ ปลายริบบิ้นที่ชี้มาทางขวา เราจะนำมาสอดนะคะ ที่กลีบดอกนี้ค่ะ นี่ค่ะ ชี้มาทางขวาแล้วก็จับมาสอดเลยค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกด้านล่างนะคะ จะออกมานะคะ เนี่ยค่ะ เข้าไปอยู่ในกลวยนี้นะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ จะเข้าไปอยู่ในนี้นะคะ เนี่ย ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ 3เส้นนะคะ เราจะทำเส้นด้านบนสุดนะคะ เส้นนี้ เอา2เส้นนี้หลบมา เส้นริบบิ้นนะคะ เราจับมาทางขวา แล้วก็นำมาสอดที่นี่ค่ะ ที่กลีบดอกนี้นะคะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกด้านล่างนี่ค่ะ นี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ ชี้มาทางขวา แล้วก็จับปลายริบบิ้นนำมาสอดที่กลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ทะลุออกนี่ค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางขวานำมาสอดค่ะ พอเราสอดครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะดึงปลายออกมานะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ แม่เหมียวจะทำเส้นนะคะเส้นนี้ค่ะที่ชี้มาทางซ้ายมือหรือว่าเส้นที่ยาวกว่านะคะ ก็ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นนะคะปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางขวามือค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นนะคะสอดเข้าไปตรงกลางนะคะใต้กลีบดอกนี้นะคะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่เราจะทำนะคะให้จับตั้งให้ชี้ไปทางซ้ายก็คือเส้นยาวนี้นะคะ ชี้มาทางซ้ายเสร็จแล้วพับไปทางด้านหลังของเส้นปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางขวา เราก็พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปนะคะที่กลีบดอกนี้ค่ะ นี่ค่ะ สอดลงมาแล้วปลายริบบิ้นทะลุออกนี่นะคะนี่ค่ะดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นต่อมาก็คือ เส้นที่ชี้มาทางซ้ายค่ะ เส้นนี้นะคะเส้นที่ยาวสุดนะคะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ นี่นะคะปลายริบบิ้นดึงออกมาแล้ว ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาเส้นสุดท้าย จับเส้นริบบิ้นให้ชี้มาทางซ้าย พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลัง พับเส้นริบบิ้น พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะดึงออกมาค่ะ ค่ะ ได้ครบทั้งหมด4เส้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำนะคะอีก3กลีบดอกสวยๆค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเราจะทำเส้นที่ชี้ไปทางซ้ายมือนะคะแต่ว่าเอาเส้นที่ยาวกว่านะคะก็คือเส้นที่อยู่ด้านล่างค่ะ เส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวามือค่ะ หลังจากนั้น พับเส้นริบบิ้นนะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะเอาใหม่นะคะ เส้นริบบิ้นนะคะที่อยู่ทางซ้ายนะคะเป็นเส้นที่ยาวกว่าก็คือเส้นที่อยู่ด้านล่าง พับเส้นริบบิ้นมาทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ ม้วนเข้าไปด้านใน1รอบค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะเราคว่ำด้านหลังมานะคะสอดลงไปนะคะเราจะสอดเข้าไปนะคะ ที่ฐานตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะเส้นแรกนี่นะคะ แล้วดึงออกไปค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกไปนะคะ เราจะได้กลีบดอกแบบนี้ค่ะ ต่อมาเส้นที่2ก็จับฐานริบบิ้นให้ชี้มาทางซ้ายเราทำเส้นที่อยู่ด้านล่างก็คือเส้นที่ยาวสุดค่ะ พับเส้นริบบิ้นมาทางขวานะคะ หลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมา ม้วนเข้าไปด้านในอีกหนึ่งรอบนะคะสอดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ เราคว่ำด้านหลังกลับลงมานะคะแล้วสอดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกไปนะคะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะเราจะได้กลีบดอกที่2แล้ว ต่อมาเป็นกลีบดอกที่3นะคะ เส้นที่อยู่ชี้มาทางซ้ายเราทำเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะหรือว่าเส้นที่ยาวสุดนะ พับเส้นริบบิ้นมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมา เราม้วนเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ นี่ค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ นี่ค่ะ แล้วดึงออกไปค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะที่ชี้มานะคะทางซ้ายนะคะ ก็คือเส้นที่ยาวสุด พับไปทางด้านหลังของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางขวาเราพับกลับตรงกลางนะคะ ลงมาม้วนเข้ามาด้านใน สอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่ค่ะ สอดเลยค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะเราจะได้4กลีบดอกที่สวยแล้วนะคะเราจะทำอีก2ชั้นค่ะ ชั้นต่อมาก็คือเส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะเราพับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น นะคะหลังจากนั้น นะคะ พับไปทางด้านหลังเสร็จแล้วหลังจากนั้น เอาใหม่นะคะพับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางซ้ายนะคะ เสร็จแล้วให้เราพับเส้นริบบิ้นลงไปค่ะเนี่ยค่ะพับปลายริบบิ้นลงไปด้านล่าง เสร็จแล้ว พอจับหงายหลังกลับมาแล้วนะคะ เอาใหม่นะคะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลัง พับเส้นริบบิ้นกลับลงไปด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ พอเราพลิกด้านหลังกลับมานะคะ เอามาสอดนะคะ นี่ค่ะ เอามาสอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกนี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ นี่ค่ะ พอดึงออกมาแล้วเราจะได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นกลีบดอกที่2นะคะ เส้นต่อมาเราก็ไล่ไปเลยค่ะ พับไปทางด้านหลังของเส้น หลังจากนั้นพับเส้นริบบิ้นกลับลงไปด้านล่างนะคะ และสอดลงไปนะคะที่ฐาน นี่ค่ะ กลีบดอกนี้เลยค่ะ เส้นนี้นะคะ นี่ แล้วก็ดึงออกไปค่ะ ค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น พับปลายริบบิ้นกลับลงไปด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ตรงกลีบดอกนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกไปค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น พับปลายริบบิ้นกลับลงไปด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่ค่ะ เราได้2ชั้นแล้วนะคะ ต่อมาเป็นชั้นสุดท้ายคือชั้นที่3ค่ะ เราจะทำเหมือนชั้นกลีบแรกนะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ เส้นริบบิ้นชี้ขึ้นด้านบน พับไปทางด้านหลังของเส้น พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง ม้วนเข้าไปด้านใน1รอบ สอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่ค่ะฐาน เราเปิด2เส้นนี้ออกมานี่ค่ะ สอดตรงนี้เลยค่ะ หลุดมือแม่เหมียวแล้วเอาใหม่นะคะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา พับตรงกลางกลับลงมา เราม้วนเข้ามาด้านใน1รอบ สอดลงไปค่ะที่ฐานนะคะ แล้วดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ เราค่อยๆดึงทีละนิดทีละนิดนะคะ นี่ค่ะ เป็นกลีบดอกที่3ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นต่อมา เส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลัง พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมา แล้วเราก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านใน สอดลงไปที่ฐานค่ะ เราเปิดทางออกนะคะ มี2เส้นบังไว้ เราก็สอดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นต่อมา เส้นนี้ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นนะคะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมา ม้วนเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่นะคะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ค่อยๆดึงทีละนิดทีละนิดนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะ นี่ค่ะ ต่อมาเป็นเส้นสุดท้ายค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลัง พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมา เราก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบ เราก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่เหมียวจะใช้กรรไกรนี้ตัดค่ะ นี่ค่ะ ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้กรรไกรนี้ตัดได้เลย แม่เหมียวมีกรรไกรแบบหยักๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกกุหลาบของแม่เหมียว ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ